ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในผมคือเดิมในช่องกูแล้วมันต้องโดนนะเราอยู่กันที่เกม Chicken Drop คุณผู้ชมในค่าย Pragmatic Play กับทุนมหาศาลแน่นอนก่อนอื่นบอกเลย <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ยูสค่าไม่ใช่ทุนค่านะเจ้าตัวขอให้มาซื้อ สามแสน รอบหนึ่งแต่ว่าตังค์ไม่พอเองหายไปไหน หกพัน วะ เอ้ย request มาบอกให้ส่งยูสมาบอกซื้อเลย สามแสน แต่ว่า เองมันหายไปไหน หกพัน กับอีกเจ็ดสิบวะ อย่างนี้ยังไงเนี่ยต้องซื้อ สองแสนเจ็ด นั่นเนี่ยเฮ้ย เอาไงดีวะ ตังเองไม่ครบอ่ะ เจ้าตัวบอกให้ส่งยูทมาแล้วบอกซื้อ free spin สามแสนเลยครับอยากดูได้เสียไม่ว่ากัน มันไม่สามมาดิ แล้วข้าเพิ่งข้าไม่ได้เช็คก่อนหน้าไงข้าอ่านคลิปข้าก็ login เข้ามา ก็ต้องซื้อสองเจ็ดแล้วล่ะเองถ้าอย่างนั้นอ่ะ ก็ไปดิฮะ ไม่ใช่ตังค่าอยู่แล้ว โอ้แล้วเองเลือกเกมไหนไม่เลือกเองเลือกเป็น Chicken Drop เนี่ยนะข้าแม่งนับถือใจเองเลยวะ Sweet Bonanza ยังดูได้ลุ้นกว่าเลยนะ <laughs> เอาจริงๆคือถ้าถ้าสมมติถ้าเลือกแบบจำเป็นที่จะต้องเล่นไม้สามแสนจริงๆนะ ข้าจะเล่นเกมไหนดีวะ ข้าคงเล่นพี่ทออ่ะเอง ดีเปล่าวะหรือ Sweet Bonanza Sweet Bonanza น่าจะดูได้ลุ้นสุดละ เพราะว่ามันได้ลุ้นทุกหมุนนะเอง คือเกมอื่นเนี่ยถ้าแบบแรกๆทรงไม่ดีเนี่ยมันคือตัดสินอนาคตไปเลยอะแต่ถ้า Sweet Bonanza อย่างเงี้ยมันอาจจะมาไม้สุดท้ายก็ได้อยู่ดีโบ๊ะลงหุ้ยเองแม่งเองได้สี่คูณสี่เองอาจจะไม่เจ๊งนะ สี่คูณสี่อาจจะไม่เจ๊งนะ สี่คูณสี่อาจจะไม่เจ๊งนะ แต่เจ๊งก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมไม่ใช่ตังเรา เออก็ดีเหมือนกันนะเล่นแบบนี้แม่งไม่กดดันดีว่ะ ถ้าได้คลิปฟรีอ่ะเอง ป้าตามตรงเลยแล้วกันถ้าได้คลิปฟรีไม่ต้องเสียตังค์ อืมฮึ ตอนนี้ตามอีกร้อยสี่สิบเค เฮ้ยแต่ข้าก็ก็อยากเองได้แหละข้าก็ไม่เล่นเสียข้าก็ตึงอยู่นะถึงจะไม่ใช่ตังเรา แต่เขาเสีย เพราะเราเนี่ยแหละ ขาดอยู่เท่าไหร่ ขาดอีกแสนหนึ่งสี่หมุนน่าจะได้คืนนะแต่ถ้ามีตัวคูณเพิ่มก็น่าจะได้กำไร เพราะมันจะทำคอมโบเองไข่มันจะ drop เพิ่มอีกรอบนึงอ่ะ อ้าวเรามีตัวอะไร โบะลงมาลูกโอ๊กสองหมื่นเจ็ดพัน มีปะไม่ไหลว่ะมันไม่ไหลให้เองว่ะ มันไม่ยอมไหลว่ะ เนี่ยไม่มีใบ cover สักใบหนึ่งเหรอโอ้โหข้าวโพดด้วยสี่หมื่นเองไม่ขาดทุนละเองได้กำไรด้วยค่าซื้อให้ไม้เดียวนะค่าไม่ต่อนะ ไม้เดียวนะถือว่าเป็นเปิดเดียวก็เซลได้ไหม เองโชคดีมากเลยนะ อุ้ย คันมือแล้ววะ ไปเล่นเองจะได้อย่างนี้ไหมเนี่ย เฮ้ยกำไรว่ะหกหมื่นว่ะหมุนสุดท้าย โอ้ตัวถูกว่ะเฮ้ยแต่เองได้กำไรนะ จริงเองต้องซื้อไม้สามแสนนะถือว่าเป็นโชคดีแล้วปะ ซื้อไม้สามแสนเองอาจจะขาดทุนก็ได้นะเนี่ยซื้อสองแสนเจ็ดเองกำไรไม่ได้เยอะอะเอาจริงถ้าเทียบจากทุนอะโอ้โหคุณผู้ชมลองคิดสภาพลงทุนสองแสนเจ็ด กำไรอยู่แปดหมื่นสามเนี่ย เฮ้ยแต่ก็กำไรนะกำไรน้อยแต่ก็กำไรนะเองอยากเองอยากดูสามแสนใช่ไหมล่ะ อันนี้ไม่ดีแล้วว่ะถ้าสมมติถ้าคือค่าซื้ออีกแล้วแล้วมันเจ๊งเนี่ยเขาว่าถ้าเขาดูคลิปเขาน่าจะเคืองว่ะ แต่เขาพิมพ์มาว่าอยากดูไม้สามแสนนะดิ ก็อย่าเลยเองตังเขาไม่ใช่ตังเราไปดีกว่าพอดีกว่าไปสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Money on my motherfucking mind. Cut five haircuts at the same time. White gold pants, jet ski made of wine. Foie gras bust of Albert Einstein. Get money.